เป็นไง วันนี้พูดคุยแล้วได้อะไรกันบ้าง ช่วยอะไรไหม
ได้เยอะเลย
เขาเพิ่งมาเองเขาเพิ่งมาเขาเพิ่งมา
ใส่ยับเลยอ่ะ
เอานี่เห็นแก่ตัวอีกแล้วเนี่ย เอาเลยเป็นไงพูดคุยกันแล้วได้อะไรบ้าง
เอ่อเมื่อเมื่อกี้พอเราคุยไปใช่ไหมที่พี่บอกว่าอะไรนะ พอถ้าเราไม่ได้อยู่ในพระวิญญาณอะเราก็กลายเป็นคนเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ย คือกำลังนึกถึงว่าแบบ พอเราพอเราเน้นเรื่องการกระทำเน้นว่าทำแล้วมันจะได้อะไรเงี้ย มันก็เป็นมันเป็นมันถ้าเราเป็นคนแบบนั้นอะเราจะรู้สึกว่าเราดีกว่าคนอื่น แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราหยิ่ง แล้วเราก็จะแยกแยกแล้วแยกเราแยกเขา เหมือนกับ คือคือเนี่ยที่ที่ นึกถึงเหตุการณ์ที่มันชัดเจนคือคือที่แบบฟังดีเบตอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันชัดมากเลยคือเขาแยกแยกเราแยกเขาแล้วเขาก็บอกว่า เนี่ยความเชื่อแบบเขาเนี่ยมันดีมันฉลาด แต่ความเชื่อแบบอื่นอ่ะมันมันโง่แล้วมันก็ไม่ดีอะไรเงี้ยมันไม่ใช่คำตอบ เราก็รู้สึกว่าเออ การถ้าเกิดว่าเราเราเราไม่ได้เราไม่ได้อยู่ภายใต้พระคุณเนี่ย มันง่ายมากเลยกับการที่เราจะแยกว่า อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยพวกเราอันนี้พวกเขาอันนี้รอดอันนี้ไม่รอดอันนี้แบบ
อันนี้ไม่ถึงยังไม่ถึง
อันนี้ลูกพระเจ้า อ่าอันนี้ลูกพระเจ้าอันนั้นลูกอันนั้นไม่ใช่ลูกพระอ่าอะไรเงี้ยมันแบบมันมันเหมือนกับมันมัน
คนนี้ยังไม่ถึง
มันง่ายมากที่เราจะแยกประเภทของคนคนนี้คนนี้ใกล้ชิดพระเจ้าคนนี้มีการเจิมสูงคนนี้มีของประทานสูงคนนี้โน่นนั่นนี่อะไรเงี้ยมันมันง่ายมากเลยถ้าเกิดว่าเราเรามุมมองตรงเนี้ยเราเราเป็นแบบเดิมเราเป็นแบบที่ว่าเฮ้ย ต้องทำก่อนถึงจะได้
ชอบที่ซีโอบอกมันก็เลยแยกประเภทคนนะคุณ แต่ถ้าอยู่ภายใต้พระคุณ ไม่มีใครโอ้อวดได้ ในเอเฟซัสบทที่สองข้อแปดข้อเก้าก็เลยพูดอย่างนี้ไงเรารอดด้วยพระคุณด้วยความเชื่อ ไม่ใช่ด้วยการกระทำของของเราเองเพื่อที่จะไม่มีใครโอ้อวดได้ แต่ตรงนี้ ขอขอชัดเจนอีกทีนึงนะมันแตกต่างกับการรับผิดชอบของชีวิตเรา ในชีวิตเราทุกคนมีการรับผิดชอบ เราต้องทำอันนั้นเราต้องทำยกตัวอย่าง สมมติก๊อตหิว พระคุณพระเจ้าเดี๋ยวก็มีคนเอาอาหารมาเอง <laughs> ใช่ป่ะไม่ใช่มันคนละแบบเรากำลังพูดคนละเรื่องเข้าใจป่ะ การรับผิดชอบของเราเราก็ต้องรับผิดชอบเราก็ต้องทำ แต่ที่เรากำลังพูดถึงคือความที่เราเป็นใครในพระคริสต์มันเป็นพระคุณทั้งนั้น การที่ความสัมพันธ์เราระหว่างพระเจ้ามันคือพระคุณทั้งนั้น โอเค สำคัญมากชอบที่สียมพูดเหมือนกันถ้าเราอยู่ภายใต้กฎบัญญัติเราก็จะแยกคนเป็นหมวดหมู่เลย มันก็จะมีการโอ้อวดการเปรียบเทียบ แล้วสุดท้ายเราก็จะพิพากษาคนดูถูกคน รู้คุณว่าบางทีไม่ใช่แค่ดูถูกคน เราดู ยกย่องคนเกินไปเราก็เหมือนกับดูถูกคนไปในตัวคุณรู้ป่ะ อย่างสมมติอย่างเงี้ยอย่างอินอย่างเงี้ยถ้าเป็นสมัยก่อนผมนึกว่าโอ้โหเขานี่แบบ โอ้โหสุดยอดกับพระเจ้ามากเลย เป็นเพราะว่าเขาร้องเพลงเก่งนมัสการได้ดีอยู่บนเวทีผมก็จะนึกว่าโอ้โหสมัยก่อนผมจะมองเขาว่าโอ้โหคนนี้แบบ วิเศษมากถ้าผมมองอย่างนี้ ผมกำลังดูถูกคนเหมือนกัน เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะผมมองเขาวิเศษแสดงว่าเขาต้องมีคนอื่นที่ ไม่วิเศษ พระเจ้าช่วยเราเนาะในช่วงคริสต์มาสเดือนเข้าปีใหม่แล้ว ให้เรามีชีวิตที่มีเสรีภาพจริงๆแต่ไม่อย่าใช้เสรีภาพของเราตามสันดานของเรา อันนี้ผมพูดภาษาพระคัมภีร์นะมีเวอร์ชันหนึ่งเขาใช้คำนี้จริงๆสันดาน แต่ให้เราใช้เสรีภาพตรงนี้ ที่เราใช้ชีวิตตามการนำของพระเจ้าจริงๆและผลของพระญาณบริสุทธิ์มันจะออกมาเอง ให้เราหยุดกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ให้เราหยุดที่จะอยู่ภายใต้กฎบัญญัติ แต่เราจะเป็นคนที่ สะท้อนถึงพระเยซูที่จะรักคนอื่น เชิญครับ มานมัสการพระเจ้าด้วยกัน แล้วให้เราฟังพระเจ้ากันด้วยนะเผื่อพระเจ้าจะมีถ้อยคำให้ใครบางคนที่นี่ที่บ้านมีใครพูดอะไรบ้าง พูดอะไรช่วยพูดในไมค์หน่อย เดี๋ยวฟังหน่อยก็ที่บ้านที่บ้านมีอะไร เอ้ยแอมระวังอุ้ย
ฟังแล้วทำให้ เรารู้สึกว่าต้องคอยเช็คตัวเองว่าเราใช้ชีวิตแบบไหนอยู่ ด้วยบัญญัติหรือด้วยพระคุณ
ผมรู้สึกอันหนึ่งครับพูดไป เปิดเปิดไมค์หน่อย
คือ มันมันนึกถึงว่าบางทีเรา ในอดีตเราเรารับใช้หนักใช่ไหมแต่เราไม่ได้เกี่ยวกับผลพระวิญญาณเลย ไม่มีเลยถ่อมใจ อดกลั้นใจบังคับตนเลยเนี่ยแต่เก่ง กว่าคนอื่น เราก็เลยคิดว่าเราเจ๋งกว่าคนอื่นเพราะว่าเราทำได้เยอะกว่า ซึ่ง เออมันไม่มันก็สันดาน <laughs> แล้วก็เราแล้วมันพอมันไม่มีบางอย่างมันก็มันก็ไม่ได้แสดงออกมาเป็นความรักอ่ะ แต่เราก็ยังวัด การกระทำที่เราบอกว่าก็เรารับใช้ในโบสถ์ได้มากกว่าอะไรเงี้ยหรือ บางคนที่เขาถวายได้มากกว่าเพราะเขามี เขาก็เลยดูเป็นคนที่แบบโอ้มีใจกับพระเจ้ามากกว่ามัน เออมันก็เลยเหมือนแบบแล้วพอเมื่อกี้มันได้คำว่ามัน ในในเหล่านั้นมันไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลย ซึ่งเราเอาธรรมบัญญัติมามาวัดเรื่องผลไม่ได้เลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออแบบ เอ้ยแต่เดี๋ยวนี้ดีแล้วนะเดี๋ยวนี้ดีแล้ว
ไม่ว่าอะไรไม่ว่าอะไรเดี๋ยวจะให้เราพูดไหม <laughs> ก็ขอพระเจ้าช่วยเราเนาะ เพราะผมรู้สึกมีบางคนในนี้ที่ผ่านมาคุณดูมันมีชีวิตเป็นชีวิตที่ ต้องปกป้องตัวเอง จนบางทีมันกลายเป็นว่าคุณเลยไม่สามารถที่มีพื้นที่ที่จะ รักคนอื่นออกมา ส่วนนี้เป็นเพราะว่าในอดีต คุณโดนกระทำมาเยอะ นะ แต่ผมอยากให้กำลังใจจากข้อพระคัมภีร์ที่เราดูวันนี้ เพราะว่าอดีตของคุณจะเป็นยังไงก็ตามจำไว้ คุณไม่ได้เป็นทาสของสิ่งเหล่านั้นอีกต่อไป เราสามารถเลือก ที่จะ เดินในทางดำเนิน ชีวิตของเราตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ โดยที่เริ่มจากการแค่ยอมรับสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทำสำเร็จแล้ว ที่ให้กับเรา